สวัสดีนะครับ ผมช่างสาครไฟฟ้ารถยนต์ศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาแก้ไขอาการเครื่องยนต์เร่งแรงตอนเดินเบานะครับ Nissan yd ยี่สิบห้า อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ Nissan yd ยี่สิบห้า ตอนเดียว ลูกค้าเตรียมอะไหล่มาให้ด้วย บอกว่าเปลี่ยนตัวนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสาเหตุไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ หน้าปัดก็พังด้วย แต่เครื่องยนต์เร่งแรง เครื่องยนต์เร่งแรงประมาณ สองพัน รอบได้ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ ลูกค้าไปกดสวิตช์ฮีเตอร์ไว้ เครื่องก็จะเร่ง เดี๋ยวผมจะลองกดดูครับ เครื่องเบาแล้วนะครับ เสียดายที่หน้าปัดพัง อ่า หน้าปัดใช้ได้ละ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ กด อ่า เบาได้ปกติ เคสนี้ผ่านนะครับ ขอบคุณครับ